ย ม่วนเขาล่ะ
เจอบทคุณยาสุภาพครับสุดยอดเลย
ของเล่นแม่สุภาพ
เออ ม่วนหลาย ก็เท่านั้นแล้วนั่น พู้นมีฮอดไปรับเขาขึ้นได้บ่น้อเนาะ <laughs> เพิ่นสิขี่อัดสาม
อย่ามาอีหล่ามันสิแพ้มันสิแพ้ห้าง อย่าอัพสามสองมันสิแพ้ห้าง
มันสิฮ้างของยา
พ่อยังไม่ทันมีพ่อยังไม่ทันมี
มันสิขี่หยัง อั่น หลายคนแท้
รถยาแต่ของมันยังดอก มากับป้าของคุณพี่น้อง
พู้น
ก่อนน้อง
สอดพู้นแล้วก็สอดทางพี้ แหมมาเหลี่ยมตาแท้แม่เอ๊ย เหลี่ยมตาไฟรถ โอ๊ย ไปกวนอีหมูปิ้ง <laughs> ม่วนเขาล่ะ
พี่หมูปิ้งหัน
เออ <laughs> มากวนอีกแล้วไอ้หมูปิ้งว่า
หมูปิ้งว่าหนูผิดแล้วนะ
เออ เหลี่ยมตา อ้าว เฮอะ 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 โอ้
เงี้ยว
เปิดตัวนางเอกใหม่ พู้นล่ะ ไปเรือนพู้น
นอนไปใส่ละ
บ่ทันเห็นเลาเดะ ไปเบิ่งไฟนำเขาติ เพราะว่าอยู่พู้นก็บ่มีเดะ
เจ๊สวัสดีครับเจ๊ เอา ล่ำตัวนี้เนาะ อุ้ยล่ำสมัยนี้เนาะ ขนาดผมอยู่น้ำจอมาตลอดผมก็ยังมาล่ำเลยเนาะ
<laughs> เว้ย งามบักคักแหล้ว หันไป <laughs> ร้านแตก
หันไปแก้มก็สวยเลยแหล้วสิ
ร้านแตก เออ สกาวเดือนได้เกิดเลยวันเถาะ <laughs>
มาหาไปอาบน้ำเนี่ย
เออ นั่น
หัวฟูเหรอ
เออ หัวฟูตั่ว
ฟูแล้วพ่อ
อยู่ซื่อก็บ่เป็นลิงอะ
อุ้ยพี่บีใส่กางเกงเหมือนกัน
ฮะ
ใส่กางเกงเหมือนกัน
โอ้ย จั่งแม่นเพิ่นแท็กทีมเนาะ ที่แรกก็ว่าสิใส่จั่งซี้ล่ะ ก็เลยบ่ใส่ มันอันนั้น
ลายมันสวย เอ้า
อาศัยแบบสำบาย
ลืมแก้วน้ำ
เจ็บท้อง อยู่ไสล่ะ
เขาลืมแก้วน้ำ
ไปเอาแหม
เอาอย่าไปผมเด้อ
ไปสิบูขี้ตมไปหยัง แก้วน้ำสีม่วง เห็นนั่นขี้เกียจบ่พู้น กำลังอั่นเกาะกระจกอยู่พู้นแหม
คือคาเฟ่เนาะ
เออ เป็นคาเฟอันนี้ได้เลยเดะเนี่ยเนาะ
เอาแล้วอันเฮ็ดทายอีหยังน่ะอยู่ทางในน่ะ
เออ ๆ ๆ ๆ ขี้เกียจถ่ายคลิป <laughs> ถ่ายคลิปน้อง กวนเขาซั้นเดะ แม่นๆๆเออโยนมาว้ายโยนจั่งใด <laughs> พี่ๆๆมาท่ารับเอานำอ้ายทางพี่ โอ๊ย หาเว้ยๆอยู่ ไปหยังนำเขา
นักร้องไหม
โอ้
นักร้องไหม
ไปป่วนห้องอาจารย์นักดนตรีทั้งพ่อทั้งลูกเนาะ
ต้องไปถามซอว่าซอรับเข้าวงสองไหมนั่นนี่แล้วมาออดิชั่น
ติ ใช่ไหม
ห่วยถ้ากับไปออดิชั่นน้ำเพิ่นติล่ะ
อุ๊ย ไปแหม
เอาหนึ่ง
<laughs>
ขอจับมือหน่อยค่ะศิลปิน
ทางพี่สิย่างไปหยังนั่น
พ่อไปออดิชั่นน้ำเพิ่นแน่วงสอง
ไปเอาโจก โอ้ ไปเอาแก้วน้ำนำอ้าย
คอลลาชัน
คอร์รัปชัน
คอลลาชัน
โอ๊ยหมานี่แหม <chuckles> มันละหันไปพู้น
ซอดัก พี่ดูหนูพี่ดูสภาพหนูไปสิ
ไปหยังอีกก็ทนายคือบ่ย่างไปเอาเองว่าเถาะ ก็อยากขึ้นไปนำ โอ้
เบอร์ยังนี่เบอร์ยังนี่
<laughs>
หมายเลขแหมเอาคือให้มาเบอร์เดียวคือบ่ได้พี่หมอนเออป่าคือบ่ได้
เออ เล่นเอง เจ็บน้อยที่สุดแหม ก็เลยว่าป้า <chuckles> โอ๊ย จักแม่นอยากเป็นเอื้อยเนาะ
เอารถ
<laughs>
เอา
อุ๊ย เบอร์ 19 ด้วย เฮ้ย มื้อแลงนี่ล่ะ <chuckles> ยังทันนะคะ 2 ทุ่ม
ใช่หมดแล้ว
อุ๊ย
ใส่ซ้อมแรก
<chuckles>
เอาอีกแล้ว
ไม่ได้พะนะเขาเห็นหมดแล้ว เออ ไม่ได้พะเขาเห็นหมดไปแห้งเอ้ย <chuckles>
ดีเด้อ
เอามาพี่ เอามาพี่ <laughs> สิไปซุกไว้ตัวตีบ เออ ตกขี้ตมบ่
ไหนป้า
ไปลงทางพุ่น
ป้าจะเอาเหรอป้า
ป่า
ป้าก็ใส่ได้ได้เนี่ยโบ
<laughs> โอ้
หมอนใส่ได้ทุกตัวเลยค่ะ
XXXL เลยลูก พี่หมอนบอกว่าพี่หมอนใส่ได้ สวัสดีค่ะลูก
5XL
<laughs>
พี่น้องได้สองคลิปเลย
เสียงเป็นอะไร
มีแต่อันนั้นพี่น้อง
เสียงเป็นอะไร
โอ้ย
มีแต่เลขครับคลิปแรกก็เลขครับพี่น้องคลิปสองครับ
สิมาแอบมาเอิบหยัง
สงสัยจะมีปัญหากับโพรงจมูก
เดี๋ยวสิพาพ่อไปหยังก็ว่านั่น
ไปแล้วไปออดิชั่น
สิไปออดิชั่นนำพ่อเพิ่นอีกติ
กับแม่นุชเข้ามา
เข้ามาคุมเลยนะครับ
คุม
แรงมาก
เข้ามาคุม
เข้มเลยนะ
ใช่
น้องให้สิริตาโชว์ป่ะ
เอาแม่ไปทางห้าง
ไปใส่
น้องพอ
แทงการ
เดี๋ยวเนี้ยอีกเครื่องวิ
โดนตีไหม
อุ้ยครึ่งชั่วโมงเขาเริ่มแล้ว
อุ้ย
การบ้านมา
เออเออหนึ่งสองสามอึบอ่ะ เออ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 อืมอืมอืมเออเออเออ
ยาสุภาพที่ตุ้ยเอามาค่ะ
อืม
ขึ้นแล้ว
รถคุณย่า
เมื่อยเนาะเมื่อยน้ำมัวเนาะเขาก็เป็นจังซี่ว่าทุกคนนี่ดี
อีหลี
บอลยิงเต้น
เป็นเบิดเนียน
เหลืออีกเครื่องวิเยี่ยนจัดให้ดู
เหลืออีกเครื่องวิ
ในแก้มแล้วเบื่อ
เดี๋ยว
เอ้า
ถ้าย้ายเวทีเดี๋ยว
โดดตมให้มึงดู
เออ คนเบิ่งวิวแตกล้านเลยไดอีหลีหันไปพูนแห่งสิแตก <laughs> หัวแตก
อันนั้นเป็นเบิ้งก็ขี้ตมอีก
เออไปตะเบิงไปตะเบิงไปตะเบิง
ได้เบิ่งว่าเราจำนั่นแล้ว
เออ
สองเลยหลังจากนั้น
อีหลีแทบช็อก
สกาวเดือน
ลงปุ๊บแหม่
ปวดฟ้า
ลืม เชิญสกาวเดือนกลับบ้านค่ะ โอ้ยหันไปแล้วเห็นตะกะเทยเฒ่ายืนเฮ็ดเสกเรียกอยู่
เต็มเต็มครับเต็ม
ก็52
ไอ้ตุ้ยน่ะ
ชั้น259
พุ่นแหม่กำลังฟอนหลังอยู่โอ้ยอุ้ยบ่ได้ว่าเด้อหมอนอิงเป็นคนว่า เราบ่ได้ยินซ้ำมาเราบ่ได้ยินดอก
ก็พูดแล้วก็หันไปกันอีก
ทางบุญบุกตมอะไรมัน
อืม
ทางดีนี่
อ๋อแล้วชื่อกับไทยแล้วชื่อติดเบาๆบ่อย่างเลย
ที่ว่าให้เขาก่อนเท้ายังเป็ดหน่อยมัน
อืม
พี่น้องทักมา
หลายนะเอกแหมพอตุ้ยมาเมาเสือ
ประมาณ
คนปกติอยู่บ่ค่อย
บ่คันคนปกติอยู่
คลิปประสัน
หยังก่อ
ให้เอื้อยบูขี้ตม
ถ้าพ่อตุ้ย
เดี๋ยวมันลงก่อนเขาแล้วบัดทีนี้มันโหลดก่อนเขาแล้วบัดทีนี้มันได้รุ่นหมู่ มันบ่แม่นเป็นตะคนเด้มันบ่แม่นเหยินตะคนเด้
เออ
เน็ตมันก็เหยิน
เย็นน้ำคน
เออเบิ่งมันเบิ่งมัน เออนั่นล่ะ
เอานั่นน่ะ
บูขี้ตมมาละล้านวิวเลย มาหวานมาแล้วเร็ว
อีนี่ก็เริ่มน้ำแล้ว
เอา เพิ่นนี่ก็เฮ็ดน้ำอีหลี เกิดมันสูง
ขอบคุณพ่อ
ไม่ยังไม่มีใคร
เอาล้านแตกอีหลีละเอารอชมพี่น้อง รอชมว่าผู้ใดสิได้เล่นขี้ตม เอา
ใช่
เออ เอาละ
คือคนพิการทางขาเนี่ย
แต่ว่า
<laughs> เดี๋ยวมันอยากไปอันนี้กัน มา ไป ไป เออ โอ้ ที่ไปที่มาของคำว่าย่างน้ำกลนกันปัดเป็ดน้อย
ได้ไปบัด
ได้แล้ว เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ล้านแตกแท้แน่นอน สวัสดีค่ะ